โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กับ Letthemend เองกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กับ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Solo Leveling นะครับ หรือว่า Anime Dungeon เนาะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเก็บเวลสำหรับมือใหม่ หรือว่ามือเก่านะครับ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับ NPC นะครับ ทุกตัว ใน map นะครับว่าเขามีหน้าที่อะไรแล้วก็ทำอะไรได้บ้างเนาะ เราก็อยู่กัน map แรกเลยนะครับสำหรับการเก็บเวลใน map แรกเนี่ย ผมก็จะ แนะนำคร่าวๆนะครับ สำหรับ map แรกนะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บ normal นะครับ จนถึงเวลที่ 15 เลยนะครับ มาช่วงแรกเนาะเราต้องเก็บที่ easy นะครับ ในด่านของ easy เนี่ย เราก็จะให้มันจนกว่าจะเปิด normal นะครับ พอเราลงที่ normal เสร็จนะครับ ออกเลยแล้วกัน พอเราลงที่ normal เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะมาลงที่ hard เพื่อหาอุปกรณ์นะครับ หาอุปกรณ์ในที่นี้ก็คือให้คุณหา ใน 5 ชิ้นนี้เนี่ยให้มีสัก 2-3 ชิ้นเนาะเพื่อที่เราจะฟาร์มด่านที่ map ที่ 20 ไหวนะครับ ตรงนี้ หาอุปกรณ์จาก hard นะครับ นี่แบบนี้ เมื่อฟาร์มถึง normal เวลที่ 15 ถึงปุ๊บแล้วเราก็ฟาร์มต่อที่ hard เลยนะครับ ให้ถึงเวลที่ 25 แล้วก็บวกกับหาอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ พอเรา 25 เราจะสามารถรับ buff คูณ 2 ได้กับ คุณลุงคนนี้ นะครับ คุณเลลี่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ buff คูณ 2 ตรงนี้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นเราก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับ ที่ easy นะครับ easy นะครับ ตรงนี้ฟาร์มให้ถึงเวลที่ 28 แล้วก็เข้า normal ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำ quest ตรงนี้นะครับ นี่ quest หลักนะครับ เขาก็จะมี quest หลักนะครับ แล้วก็ มี quest world ตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เนาะเพื่อหาเพชรนะครับ หลังจากฟาร์มถึงตรงนี้นะครับ ถึงเวล 28 เราก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวลที่ 30 นะครับ normal ถึง 30 เนาะแล้วก็ฟาร์มที่ hard ต่อเหมือนเดิมนะครับ หาอุปกรณ์จากด่าน normal เพื่อไปฟาร์ม hard นะครับเราก็จะได้อุปกรณ์ทองนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ พอฟาร์มเสร็จปุ๊บ เราจะได้ quest นะครับ แล้วก็ได้เพชรมาเราเสร็จ quest สักพักละเราจะได้ เพชรมาประมาณ 3,000 นะครับ ให้ไปเปิดกาชาเนาะเดี๋ยวผมขอรีตัวแป๊บนึง จากนั้นนะครับให้เรามาเปิดกาชาตรงนี้ ให้เราหาผลไม้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเคลียร์ด่านได้ไวขึ้นนะครับ แนะนำเลยก็คือผล mythical นะครับ ตรงนี้ผลนี้เนาะ แนะนำให้หาผลหัวใจนะครับ หรือไม่ก็ผลแสงก็ได้ แล้วก็ผล จิ้งจอกก็ได้นะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นมากนะครับ แล้วก็เปิดหาคู่หู นะครับ คู่หูในช่วงแรกนะครับ มันจะมีสำหรับมือใหม่นะครับ เขาจะเรียกว่าแพ็ค starter เนาะจะเป็นตัวซันจิ เราสามารถหาตัวซันจิได้ เพราะว่าตัวซันจินะครับ เขาจะบวก อัตรา loot นะครับ 2% เนาะจะทำให้เรา drop ของจากด่านเนี่ยได้ง่ายขึ้น มาอีกนิดนึงนะครับ จากเราฟาร์มแลบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ เราฟาร์มแลบตรงนี้นะครับ จนถึงเวล 45 นะครับ ผมแนะนำเพราะว่าการไป map นู้นต้องใช้เลเวล 40 เนาะแต่ว่า มันจะเปลี่ยน ระดับเลือดของมอนเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ใน map นี้นะครับ เราฟาร์มเงินจากด่านแลบเวล 20 ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาเปิดอาวุธ เลือกเล่นสักหนึ่งสายนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำอาวุธนะครับ เราจะทำอาวุธเนี่ย เราจะทำให้เป็นอาวุธ 1 ดาวหรือว่า 2 ดาวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ ในการที่จะฟาร์มด่านนี้ได้แบบไวขึ้นเนาะเราจะได้ไป map ที่ 2 ไวๆนะครับ ก็คือ การหาอาวุธสีทองนะครับ เป็นระดับ 1 ดาวนะครับ ก็คือหา 3 เล่มนะครับ ในการอัพเป็น 1 ดาวเนาะตรงนี้นะครับ แล้วเราจะฟาร์ม map นี้จนถึงเวลอะไรนะครับ ผมแนะนำให้ฟาร์มจนถึงเวล 75 นะครับ map นี้เนาะ 75 จะ easy สุดนะครับ พอเราจบ map นี้ที่ 75 นะครับ ให้เรามาทำฉายานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ประดับเดี่ยวนะครับ เราจะทำฉายาจาก dungeon นี้นะครับ ไปดูกัน นี่นะครับ เราก็จะมีหัวข้อเนาะตรงนี้เขาก็จะมีฉายาให้เรานะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์ wave นะครับจาก dungeon นะครับ ปรับระดับเดี่ยวนะครับ ตรงนี้ เขาก็จะสูงสุดที่ 150 wave นะครับ ตรงนี้ เนาะ ก็ลงได้จากตรงนี้นะครับ นี่ ตั้งแต่ wave ที่ 1 แล้วก็ wave ที่ 51 แล้วก็ wave ที่ 101 นะครับ ใครไหวแค่ไหนลงแค่นั้นก่อนเนาะค่อยๆลงให้เป็นทีละ step นะครับ ลงจาก wave ที่ 1 ถึง 51 ก็โอเคพักก่อน แล้วก็มาลง 51 ถึง 100 เนาะตรงนี้ แต่ถ้าใครมีเพื่อนแบกก็ให้เพื่อนมาแบกได้นะครับ มันจะได้ damage 1,000 นะครับ เยอะมากค่อนข้างเยอะมากในการไปฟาร์มด่านหลังๆนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดู NPC นะครับ ว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของร้านขายเครื่องสำอาง หรือว่าร้านขาย cosmetic นะครับ costume นะครับ นี่เราก็กดสุ่มได้เนาะผมสุ่มให้ดู ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็มาสุ่มได้ทุกวันนะครับ คือเขาจะใช้คริสตัลม่วงตรงนี้เนี่ย ในการสุ่มวันละครั้งนะครับ วันละ300แต่ถ้าใครสายเติมก็เติมสุ่มได้เปิดได้เนาะ ก็จะมี คุณลุงเลลี่นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ EXP เรา ซึ่งเขาจะให้เราวันละ1ครั้งนะครับ ก็คือวันละ1ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถมากดรับได้เนาะอยู่ที่เวลาเราออฟไลน์ด้วย เราก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเวล 20อ๋อตรงนี้ก็คือการทำ costume นะครับ ตรงนี้เราจะได้หินตรงนี้จากการลง Tower Defense นะครับ ตรงนี้ นี่ปกป้องนะครับ ปกป้องคริสตัลนะครับ ก็ลงได้เนาะตรงนี้ มันจะแบ่งเป็น2อย่างนะครับ ก็คือเป็นแบบว่า costume ที่เราสามารถ craft ได้กับ costume ที่ต้องใช้ costume อีกขั้นหนึ่งเพื่ออัพขั้นขึ้นไป แล้วก็ใช้เพชรนะครับ มันจะมี costume เทพกับ costume เทพกว่าเนาะใช้คำพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากทำคอสไหนหรือว่าเก็บตังค์เก็บเพชรได้ก็ทำได้เนาะมันค่อนข้างเท่กว่ากันเยอะนะครับ ในส่วนของเสน่ห์หรือว่า Enchant นะครับ ก็จะให้ Enchant ในส่วนของ ฮีโร่ได้นะครับ แล้วก็เป็นของอาวุธเนาะตรงนี้ ก็จะมี option อยู่ข้างๆเนาะให้เราเลือกกันได้เลยว่าจะ จัดใส่กันแบบไหนนะครับนี่ นะครับ ในส่วนของ map ที่ 1 ก็จบแล้วนะครับ เราจะเก็บเวลจาก map 1นะครับ เลเวล1ถึงเลเวล75นะครับ เราก็จะเก็บจาก map นี้นะครับ เก็บไข่ก่อน เราก็จะไปที่ map 2กันเลยนะครับหรือว่าเลเวล60นะครับ ออกเดินทางกันเลย map ที่2นะครับ ก็จะเป็นในธีมของ One Piece เนาะ map ที่2นะครับ เราก็จะมารับ quest กับนามินะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะไปลง dungeon เวล60นะครับ นี่ Skull Island นะครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเคลียร์โหมด Easy นะครับ แล้วก็ปลด Normal นะครับ ในด่าน 60 เนี่ย บอสเรามันค่อนข้างตียากเนาะตั้งแต่ map 2ขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มยากละ ในการอัพ skill ของเรานะครับ ผมแนะนำให้อัพเป็น Attack กับ Critical นะครับ Attack นำแล้วก็ตามด้วย cri นะครับ มันจะเคลียร์มอนไวมาก แต่ว่าตัวเราก็จะบาง แต่ว่าเราจะลดแทนด้วยการหาของจากด่าน normal นะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์ม hard นะครับ คือใน normal เนี่ย ผมแนะนำว่าให้หาของจากด่าน normal นะครับ จากด่านเนี่ยไอ้60เนี่ยให้ครบนะครับ เราถึงจะไหวกับ hard นะครับ แล้วต่อมาเราก็ต้องหาอาวุธนะครับ หรือว่าหาเกราะที่มีในส่วนของการเพิ่มเลือดนะครับ การเพิ่มเลือดเนี่ยก็จะมีในส่วนของหมวกนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับเราต้องหา 3 ชิ้นนะครับ หมวกรองเท้าแล้วก็มันจะเป็นในส่วนของหลังนะครับปีกเนาะตรงนี้มันจะเพิ่ม def นะครับ เราต้องมี 3 ชิ้นหลักนี้นะครับ ในส่วนของแหวนกับสร้อยเนี่ยยังไม่ต้องจำเป็นนะครับ เราใช้จากด่านเก่าก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีก็คือ 3 ชิ้นหลักนะครับ หมวกรองเท้านะครับ แล้วก็ปีกเนาะอาวุธเนี่ยเราก็ฟาร์มจากด่าน normal อยู่แล้วเพราะเราต้องหานะครับพอเราหาจาก 3 ชิ้นนี้ครบนะครับ เราถึงจะค่อนข้างฟาร์ม hard ให้ฟาร์ม hell ไหวเนาะเพราะว่าเราต้องหาของทองมาเพื่อลดทอนนะครับ ในด่านนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ฟาร์มจนถึงเลเวลที่ 90 นะครับ นี่จากด่านนี้นะครับ 90 เนาะพอเราฟาร์มด่านนี้ 90 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาฟาร์มด่านนี้ต่อนะครับลืมไปอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีด่าน Hell ต้องหาของจากด่าน Hell ด่านนั้นให้ครบทุกชิ้นนะครับนี่ มันก็จะมีอาวุธนะครับ หมวกรองเท้า ปีกสร้อยแหวนนะครับ เราต้องมีของแดงจากด่านนั้นๆนะครับ ครบนะครับ ในกรณีที่เราเวล 60 เนาะแต่ถ้าเราเวล stat เกินไปเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นในการผ่านด่านต่อไปนะครับหรือว่าใครไม่พอใจกับดวงนะครับ ก็มาเปิดได้เนาะตรงนี้ผมจะแนะนำว่า stat ATK นะครับ หรือว่าพลังโจมตีเนี่ยจากหมัดจะเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นดาบนะครับ แล้วก็ตามสุดกันเนี่ยก็จะเป็นปืนนะครับ ถ้าใครไม่ได้แคร์แฟชั่น หรือว่า เอ้ย ผมมีผลไม้ที่มันโอเคละ แล้วก็ใส่ stat เป็นหมัดก็ได้นะครับ พลังโจมตีจะเยอะที่สุดนะครับ ในบรรดาอาวุธเนาะต่อมานะครับ เราก็จะมาฟาร์มกันที่ด่านที่ 80 นะครับ นี่ เมืองทะเลทรายนะครับเหมือนเดิมนะครับ ลง Easy เสร็จเพื่อที่จะปลดด่าน Normal แล้วเราก็ฝืนลง Normal เพราะว่าเราได้ของแดงจากด่าน 60 มา แล้วก็มาฟาร์มที่ Normal เพื่อจะเปลี่ยนของมีของม่วง แล้วก็ไปฟาร์ม Hard นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ พอเราฟาร์มด่านนี้เสร็จนะครับ เหมือนเดิมเราก็หาของแดงเนาะตรงนี้นะครับ หาของแดงให้ครบ พอเราได้ของแดงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราฟาร์มด่านนี้นะครับ 80 เนี่ย จนถึง 120 นะครับ ด่านนี้ เพราะว่าอี2ด่านนู้นนะครับ หินมากนะครับ ผมแนะนำว่าด่านนี้เนี่ย 120 ไหว ถึง 120 เลยนะครับ พอลงด่านที่ 120 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดหาอาวุธกันเลยนะครับ นี่ แนะนำว่าให้เปิดเนาะ เพราะว่าการเปิดเนี่ยมันค่อนข้างจะได้ของม่วงมาช่วงแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ เราค่อนข้างหาง่ายเพราะเงินเราก็มีนะครับ เราถึงจะลงด่าน100นะครับสำหรับคนที่เล่นโซโล่เนาะ อันนี้ผมพูดในมุมมองของคนที่เล่นโซโล่นะครับ เราหาของม่วงนะครับทำของม่วง1ดาวนะครับ ส่วนชุดเนี่ยเราก็จะได้จากด่านที่ 80 มาละ แล้วเราก็จะมาลงด่าน normal เปิดด่านด่าน easy นะครับ เคลียร์ด่าน easy เสร็จแล้วแล้วก็เราจะลงด่าน normal ต่อ normal หาของม่วงเหมือนเดิมนะครับ ลงด่าน hard นะครับ ด่าน hard เนี่ยเขาก็จะ drop อาวุธนะครับ ใครจะฟาร์มอยู่ด่าน hard ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปลง hell ที่หลัง เพราะว่าจะเอาเป็นของทองทั้งตัวเลยนะครับ มันก็จะฟาร์มสบายในด่าน hard เนาะนะครับเลเวล100นะครับ ฟาร์มตรงนี้สามารถฟาร์มได้ถึงจนด่านที่120 30 ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราต้องมาจากด่านนู้นอะ80อะเราต้องมาประมาณที่115หรือไม่ก็120เราก็มาฟาร์มด่านนี้นะครับเนี่ยด่านนี้ก็จะ140ก็ได้นะครับ พอเราฟาร์มด่านที่140เสร็จแล้วนะครับ เราก็วน loop เหมือนเดิมนะครับ เปิดอาวุธนะครับ นี่ เปิดอาวุธเหมือนเดิมเลยนะครับ เปิดอาวุธเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม เปิด hard นะครับ ฟาร์ม normal เปลี่ยนของเป็นของม่วงนะครับ ของม่วงเสร็จไปฟาร์มด่าน hard เปลี่ยนของสัก 2-3 ชิ้นอย่างที่บอกไปนะครับ เปลี่ยน base เลือดนะครับ เราต้องเปลี่ยน base เลือดตรงนี้นะครับ3ชิ้นนี้นะครับ หมวกรองเท้าปีกนะครับ หาหมวกรองเท้าปีก เสร็จแล้วเราก็มาฟาร์ม Hell ได้เลยนะครับเราฟาร์ม Hell จนถึงด่านนี้ที่ประมาณ 150ถึง160 นะครับ เราถึงจะไปฟาร์มด่านที่ 140 นะครับ ในด่านที่ 140 นะครับ ใครอยากจะฟาร์ม ก็ เปิดอาวุธเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะมาเปิดอาวุธ ผมจะไม่ลุ้น สีม่วงเลย ผมจะไปลุ้นสีทอง เพราะว่ามันจะเคลียร์ง่ายขึ้นนะครับ เราลงเสร็จแล้วนะครับ easy เปิด normal เปลี่ยนของเป็นของม่วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาของทองฟาร์ม hard นะครับ เอ้ฟาร์ม hell ฟาร์ม hell เสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำว่า ให้เราเนี่ยฟาร์มด่านนี้จนถึงเวลที่ 200 ไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าพอไปด่านนู้นมันจะได้ดูฟาร์มง่ายขึ้นเพราะมอนมันก็ไม่ได้ยากนะครับด่านนี้ เพราะว่าด่านสุสานเนี่ยมันจะมีมอนค่อนข้างเยอะเหมาะกับการเก็บเวลมากนะครับ สำหรับใครที่มันยังรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันไม่ไหวว่ะ ผมแนะนำว่าให้คุณมา enchant อาวุธนะครับ สำหรับใครที่ได้ฮีโร่ตัว Immortal เนี่ยก็ enchant ได้เลยเนาะ stat ที่แนะนำสำหรับอาวุธนะครับสำหรับคนที่ฟาร์มนะครับ ผมแนะนำว่าให้หา ATK แต่ถ้าใครได้stat หลังๆมาเนี่ย อย่าง Rampage กับ ป้องกันนะครับ Agility ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ buff damage เนาะ ค่าหลังๆเนี่ยก็ค่อนข้างใช้ดีนะครับ แนะนำเลยนะครับ แต่ถ้าใครตีมอนไม่ไหวก็หา ATK เสริมนะครับ เพราะว่าหินรีตรงนี้นะครับ เราจะได้จากการทำ quest ประจำวันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ เพื่อให้การฟาร์มไวขึ้นนะครับ ก็มากดรับ buff กับคุณเลลี่เนาะแล้วก็ไปฟาร์ม แต่ถ้าใครเล่นกับเพื่อนช่วยกับเพื่อนก็โอเคครับ มันก็จะง่ายขึ้นเนาะตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเลยก็ AFK นะครับ AFK ก็จะได้ EXP ที่ drop มา ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเล่นเองเนาะนะครับ พอเราจบ map นี้นะครับที่เวล200 นะครับเราก็ไปต่อที่ map 3นะครับ ออกเดินทางกันไปที่ map 3อีกแล้วนะครับ Map 3ก็จะเป็นในตรีมหิมะของอนิเมะที่มีชื่อว่า ไอดาบพิฆาตอสูรนะครับ พอมา map 3นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี quest หลักให้เราทำเคลียร์ quest หลักเสร็จปึ๊บนะครับ เอ้ยรับ quest ก่อนนะครับ รับ quest เสร็จนะครับ มาที่ นี่หมู่บ้านหิมะนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า map ที่ 3 บอสตีแรงมากนะครับ ถ้าเราไม่มี stat มาก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เคลียร์ easy กดฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม easy จนถึง normal เนาะฟาร์มจนถึง normal เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาฟาร์มที่ hard เปลี่ยนของ normal มาฟาร์ม hard นะครับ แล้วก็ขึ้น Hell นะครับ ขอย้ำนะครับว่าการที่จะไปฟาร์ม map ต่อไปในเมือง 3 ได้นะครับ คุณจะต้องมีของแดงทุกชิ้นนะครับ แล้วก็อย่างน้อยต้องอาวุธต้อง 1 ดาวนะครับ นี่ อาวุธต้อง 1 ดาวนะครับ ถึงจะไหวกับมันนะครับ พอเราเคลียร์จากนี่เสร็จนะครับ เราก็ไปฟาร์ม map ที่ 180 เหมือนเดิมนะครับฟาร์มจากด่านที่ 160 นะครับ จนถึงเลเวล 200 นะครับ ถึงจะมาฟาร์มด่าน 180 ไหวนะครับ แบบคนเดียวเลยแบบเราปล่อย auto farm ได้เลยอะนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็รับ quest หลักอะไรเสร็จละเราก็ฟาร์มที่ easy แต่เราไม่ต้องใช้ของครับ เราเอาของตรงนี้มาอัพเนาะผมจะบอกว่าทุกด่านนะครับ เราอย่าเอาของจากด่าน easy มาใช้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง stat มันค่อนข้างต่ำกว่าของแดงจากด่านที่ถัดมานะครับเราก็จะใช้ของม่วงเปลี่ยนของม่วงเสร็จ ก็ไปใช้ของทองจากด่านต่อมานะครับโอ้เท่จังเลยนะครับต่อนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะฟาร์มที่ Hell นะครับ เหมือนเดิมนะครับ Hell เสร็จนะครับ มันก็จะจบได้ที่เลเวล150 ได้นะครับด่านนี้ แต่ว่าผมยังฟาร์มไม่ถึงเนาะเราฟาร์มถึง150ละมันโอเคละ เราก็จะมาฟาร์มด่านนี้กันต่อนะครับ นี่นี่ แต่ว่าผมจะบอกว่าอีด่านนี้ออสตีผมสองทีกับตายนะครับ ขนาดผม100เนี่ย40กว่าแล้วอะเพราะงั้นนะครับ เราจะฟาร์มที่ด่านนู้นนะครับ จนจบที่160แล้วเราค่อยมาฟาร์มที่ด่านนี้นะครับในส่วนโลก3มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า dungeon ยังไม่ค่อยเปิดเนาะนะครับ ต่อมานะครับ จะทำยังไงให้เลเวลไวขึ้นแบบว่าตีมอนแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอย่างนี้นะครับตอนนี้มันมีระบบเรียกว่าออร่าเข้ามานะครับการที่เลเวลเราจะขึ้นไวได้เนี่ยก็คือ1เลย เราทำเวลาจากด่านนะครับเคลียร์มอนเร็วต่อรอบนะครับทำให้ buff ที่เรารับมาจากเรลลี่เนี่ยไม่สูญเปล่าเนาะเพราะเรารับ buff ได้วันละแค่วันละ1ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใครมีงบนะครับ ก็สามารถเติมได้เนาะตรงนี้นะครับ นี่เติม buff ได้นะครับ buff คูณ XP 2เท่าเนาะแล้วก็จะมีการใช้ออร่านะครับ ในส่วนของออร่าตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีคูณ XP นะครับ บวกอีก 10% นะครับ แล้วก็เป็นออร่าเพิ่มโจมตีนะครับ damage จากอาวุธเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้หาออร่าจาก Easter Egg นะครับ ตรงนี้ Easter Egg ตรงนี้หาได้จากการเปิดไข่นะครับ การเปิดไข่ใน map นะครับ ที่เห็นผมเก็บไปเนาะมันก็จะมีเก็บไข่เราก็ได้ออร่า มีโอกาสสุ่มได้ออร่าตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมว่าพลังโจมตีมันลด เพราะว่าผมใส่เป็นออร่านี้นะครับ มันก็จะคูณ EXP ให้เราบวกอีก 10% นะครับแล้วก็วิธีการเก็บเวล ไวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการหา costume นะครับนี่ เพราะตอนนี้เขามีกิจกรรม การหา Emblem นะครับ นี่เลย ก็จะมีครบ 3 เซตก็จะได้อีก 10% บวกกับฉายาของเราก็จะเป็นอีก 20% ละนะครับ จากด่าน แล้วก็ฟาร์มแบบคูณ 2 อีกนะครับ ก็จะทำให้เราเก็บเวลไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครมีคอร์สที่ดีกว่านั้นนะครับ มันจะมีคอร์สที่สามารถบวกได้ถึง 15 ไม่ถึง 20 นะครับ 15 เนาะนะครับ มันก็จะสามารถให้เราเก็บเวลไวขึ้นนะครับ map นี้ตอนนี้เลเวลตันที่ เลเวล 300 เนาะก่อนที่จะเปิด map ต่อไปนะครับ ผมก็ค่อนข้างว่า map ที่ 4 ที่ 5 เนี่ยก็อาจจะยากขึ้นนะครับ แล้วในส่วนของในตัวของ gameplay นะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ก็จะมีแค่ dungeon เงินเนาะ เราไปดูกัน นี่ มาถึงเขาก็จะให้เราตีเนี่ยหาเงินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมาตีเท่าไหร่ มันค่อนข้างไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรตอนนี้ ก็ตีไปนะครับ ตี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  ก็ใครที่ไม่มีเงินเปิดอาวุธในด่านแรกๆเนาะเราก็มาฟาร์มหาเงินได้นะครับ แต่ผมไม่ฟาร์มละ เดี๋ยวมันจะ เสียเวลา ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ผลไม้เนาะ เอ้ยลืมไปอย่างนึง เกมนี้เขามีquest ประจำวัน แล้วก็ quest รายอาทิตย์นะครับ ในส่วนของ quest ประจำวันเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเนาะมันก็จะมีการ ลงปกป้องตัวคริสตัลนะครับ Dungeon Defense นะครับ แบบทีมเป็น wave นะครับ30 wave บ้าง แล้วก็20 wave บ้าง หรือไม่ก็ให้เราไปลงคนเดียวนะครับ ก็สามารถลงได้ แล้วก็การลง dungeon แบบทีมนะครับ ก็ ไปหาเพื่อนลงมาเล่นด้วยกันเนาะเกมนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราทำ quest ประจำวันง่ายขึ้น แล้วก็ได้เพชรนะครับ ในส่วนของคริสตัลม่วงตรงนี้ครับ มันค่อนข้างหายากนะครับ หายากสุดๆนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลุ้นดวงกันครับทุกคนว่าผมจะได้ผลไม้ หรือว่าผลไอ้ Immortal ไหมเนาะ เตรียมมา 30,000 เพชรนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ไหม ไม่น่ามีแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับ ก็ ส่งกำลังใจมาให้ผม ไปที่ 3,000 แรกกันเลย ชุบชุบ ลองหนึ่งทีก่อน อยากกระเป๋าสิ โอเค อันนี้เป็นผมที่ได้จาก Battle Pass เนาะไอ้ตรงนี้นะครับ มันแจกมา เราก็ ชุบชุบ ชุบ ไป โอ้ my god โลแรกผ่านไป ไปต่อ โอ้โห มันแย่เริ่มแย่แล้วทุกคน ไปต่อ อุ้ย จบแล้วนะครับทุกคน สรุปวันนี้ ผมไม่เกลือ เป็นไง react แบบ ไม่อะไรเลย เดี๋ยวเราจะมา รีวิวกันใน part หน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อ map ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ก่อนไปก็ ขอคิงหน่อยนะ เนี่ยเท่ปะ ผลนี้ Immortal อะ